สวัสดีครับ วันนี้นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนคุณเอกผมอีกแล้ว มารับตัวนะครับ All New หนึ่งจุดเก้า สองคันนะ ใครที่รอนะครับ ผมบอกได้เลยว่ารถไมล์น้อย มือเดียวป้ายแดง เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับคร่าวๆนะครับ ก่อนที่ผมจะเดินทางวันนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวพี่บีพี่เขาจะกลับคันนั้นกลับก่อนนะครับคันสีดำนะครับ ใครรอคันไหนอยากได้คันไหนให้กดติดตามไว้ใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลย เดี๋ยวรีวิวให้ดูแบบเต็มๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับจับกล้องเองก็ได้นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวให้พี่บีนะครับ เดี๋ยวพี่บีจะเดินทางกลับก่อนนะครับนะครับ อ่าทีมงานเราอีกหนึ่งคนพี่บีเดินทางกลับก่อนนะคันนี้จะเป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับ เรามาซื้อที่สองคันนะครับ วันนี้ก็จะกลับเดินทางกลับนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ อันนี้ตัวท็อปเลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ สารคามบ้านเฮาสนามบ่ต้องนะครับ สามหกศูนย์ศูนย์ นะครับ คันนี้นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์สามหมื่นกว่ากิโลนะครับ ใครสนใจนะครับ วันนี้ก็ได้ทั้งสองคันเลยนะ สีดำก็ได้นะครับ สีนี้ก็ได้ ราคาเท่าไหร่นะครับ สี่แสนนิดๆนะครับ สี่แสนต้นๆนะครับ ไม่แพงนะครับ สี่แสนกว่าบาทเองนะครับสำหรับสองคันนี้ ใครสนใจคันไหนนะครับ เป็นตัวท็อปกับตัวรองท็อปนะนะครับ มีสองตัวนะครับให้เลือกนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นหน้าเดิมท้ายเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ก็ล้อแม็กนะครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวนี้นี่นะครับ ก็สภาพเดิมๆเลยนะครับ คันนั้นก็สวยคันนี้ก็สวยนะครับ มีแต่คันสวยๆนะครับ แล้วก็เลขเลขสำคัญนะครับ ดูนะครับ เลขไมล์สามหมื่นเจ็ดพันกิโลนะครับ นี่สวยจริงนะครับ สวยจริงแท้แน่นอนนะครับ คนที่ติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยจริงแน่นอนนะครับ ดูนะครับ อันนี้รถเพิ่งจะได้ตัวมานะครับ เพิ่งได้ตัวมานะครับ นี่เลยนะครับ ก็สภาพด้านหน้านะครับ ทุกอย่างนะครับ มีตำหนิอยู่ตรงนี้นิดเดียว เดี๋ยวผมไปเก็บงานให้นะครับ นี่ตรงนี้นิดเดียวนะครับ แต่เราจะเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าหรือว่าลูกค้าอยากจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้ จดเงินสดก็ได้นะครับ ถ้าใครสนใจแบบไหนให้โทรหาได้ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ วันนี้ก็ขอเอาแบบรถสภาพใหม่ๆ มือเดียวป้ายแดงไปให้ลูกค้าได้เลือกกันนะครับ ใครสนใจแบบไหนอยากได้แบบไหนก็เข้ามาเลือกได้นะครับ มีเยอะเลยนะครับ อีซูซุสาวก หนึ่งจุดเก้า เครื่องนิ่มๆ วิ่งดีๆนะครับ บอกได้เลยว่า ทุกคันสวยการันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยจริงแท้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันนะครับ ไม่ได้ว่าจะไม่มีคันสวยนะ สวยทุกคันแน่นอนนะครับ การันตีได้นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ติดเครดิตติดบูโรออกไม่ได้นะครับ ออกไม่ได้นะครับ ลูกค้านะครับ ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ติดเครดิตติดบูโรยังออกไม่ได้นะครับ ถ้าออกได้ก็ออกถามว่าออกได้ไหมออกได้เหมือนกันแต่ต้องดาวเยอะหน่อยนะครับ ลูกค้า ถ้าสนใจคันนี้ก็โทรเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาขับกลับเลยนะครับ ก็จะดูภายในนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Open Cab นะครับ ดูนะครับสภาพก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะ นี่นะครับ สภาพยังโอเคเลยนะครับ น้ำดื่มเราเขาเติมปั๊มน้ำมันเราแถมมาให้นะครับพวงมาลัยนะครับ ทุกอย่างนะครับเนี่ยสวยๆเลขไมล์สามหมื่นเจ็ดพันกิโลอะรถหลักแค่สามหมื่นกิโลอะน็อตเดิร์ตอะไรต่างๆ สภาพเดิมๆเลยเนี่ย นี่คือรถยังไม่ได้ล้างรถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ ลูกค้าได้เลยนะครับ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับกลิ่นอายแห่งความใหม่ยังมีอยู่เลยนะครับกลิ่นอายเนี่ย ยังแบบ หอมๆชุยๆเลยนะครับ ก็ book service นะครับ ประกันพรบ มีครบหมดนะครับ ยังครบอยู่นะนะครับ ทุกอย่างยังสภาพครบหมดเลย ทุกอย่างผ้ากัน คอนโซลด้านหน้าก็มีนะครับ มีให้ด้วยนะครับ มีแถมไปให้ด้วย นี่ยังครบหมดเลยนะครับ ไม่มีการเอาออกเลยนะ เจ้าของเดิมนั่นก็นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะพาเดินทางนะครับ เนี่ยใส่ระบบเกียร์ถอยก็โอ้นิ่มนิ่มมากครับ นิ่มมากบอกได้เลยว่านิ่มจริง ๆ เครื่องยนต์เนี่ยสวย กิ๊บเลยนะครับ นิ่มเลยนะครับ แบบพูดยังไงอะลูกค้า สวยจริงนะครับ สวยจริงคันนี้เนี่ยอะไรครับ สวยจริง ๆ เลยคันนี้ใครได้ไปรับรองไม่ผิดหวังนะครับ สีขาวด้วยนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า เลยนะครับคันนี้สภาพสวยๆแอร์เย็นๆนะครับ ทุกอย่างสภาพโรงงานเดิมทุกชิ้น เดิมจริง ๆ นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์การันตีให้ได้นะครับ ถ้าไม่เดิมจริงเอายางมาดีดหูได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ เจอกันที่บ้านนะครับ บ้านเรานะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่า